ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกง แวะดูคลิปนี้สักแป๊บ ใครที่กำลังหา ID RoV เล่น แต่ไม่อยากปั้นเอง พี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อ แนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน เริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้น ฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบ ใครที่เบื่อ ID ตัวเอง อยากขายรีบใช้เงิน ติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที
ขอบคุณเป็นฝ่ายเลือก
โอเค สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยวันนี้เราอยู่กับแพนด้านะครับผมซึ่งมีเพื่อนขอมาว่าให้เล่นแพนด้าสายกึ่งแท้งหน่อยครับผม
ความเมตตาก็เอาความผิดด้วยความยุติธรรม
ได้เลยครับงั้นคราวนี้เราจะเลือกแพนด้าไปก่อนแล้ว คราวนี้ฝั่งตรงข้ามอ่ะหยิบริกเตอร์มาอาจจะเป็น offlane ก็ได้นะครับ ก็เป็น fighter ที่แบบว่าแก้ทางเราหน่อย เรียกว่าไม่แพ้เลนอ่ะอยู่ด้วยไม่แพ้เลน ไม่โดนแพนด้าสวบตายนะครับ ก็จะเป็นตัวที่แบบถึกๆหน่อย งั้นเราจะโดนลิกเตอร์งัดใน combo เดียวตายได้นะครับ กึ่งแท้งถามว่าตานี้เล่นได้ไหม เล่นได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปแบบล้วงเตียวเซียน มีอันตรง ulti แวนที่แบบแรงมากๆนะครับอ่ะเกมนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสวยกันในตัวเกมอีกทีครับ สำหรับ rune ของแพนด้าผมใช้ cri 16 หมดเลยนะครับ ทั้ง ถ้าตอนที่ผมไต่เป็นส้มนะก็จะเป็นป่าด้วย offlane ด้วยนะครับ คือ 2ตำแหน่งนี้ผมใช้ 26 หมดเลยนะครับ ในยุคปัจจุบันนะ มันตีหลายฮิตครับ ก็ skill 1 2 ที skill 2 ที1 ulti ที1นะครับ ก็ cri 16 อัตรา critical 4 ทีเนี่ยให้มันติดสัก 2-3 ทีก็โอเคแล้ว สัก 2 ทีทีนึงก็ดีแล้วนะครับ เห็นไหมติด cri ประมาณนี้ฮะ กึ่งแท้งอย่างที่บอกในตอนที่เลือกตัวเลยครับ เราอาจจะโดนคริกเตอร์งัดทีเดียว combo หนึ่งนะ ตายได้นะครับ สายกึ่ง tank damage เลย ตัวนี้ดึงมาหน่อยครับ เมื่อกี้เขาอยู่ตรงพุ่มหน้าเรา จะได้
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
งัดไม่ถึง อันนี้ก็เป็นเกมยาวๆไปเลยครับ เอาแบบสาระนิดนึง เผื่อเจอนะเพราะว่าตอนที่ผม ไต่เม็ดส้มผมก็ลงตอนที่เจอโอเมนเหมือนกันนะครับก็ใช้แบบเซตประมาณนี้แหละก็แล้วแต่นะครับ Definisher ในยุคนี้
วันที่ดี คือวันที่สงบสุข
ก็ ดีเหมือนกันนะครับคือแต่ก่อนมันไม่มีไงมันออก Shield of the Lost แล้วก็เป็น ทอยพวกกันเวทอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะออกเสริมแล้วมันสามารถสลับกันได้นะครับเป็นแบบ
ถอย
ตายเกิด ขาย Definisher เสร็จซื้อตายเกิดอย่างนี้นะ
รวมตัว
แต่ก็ใช้การเงินเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงครับ
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
อย่างนี้เรามาเดินก่อนนะครับเพราะว่าตรง warp มัน2 นาทีไงเราสามารถมาดักตรงนี้ได้ก่อนครับ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
เพื่อนโอ้โหแม่งช็อตได้อย่างสวยเลยว่ะ <laughs> เอา โอ้ใช้เป็นปีเลยพี่ โอ้ยเสียครับ เสียครับ จริงหน้ากระโดดแบนว่ะแต่เห็นแบบว่ามันสวยก็เลยโดดสวบไปเลย2ตัวไม่ได้เลยเลยฮะ
ดีแต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
2เคาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อันนี้ก็ เป็นการชนกับฮีโร่ที่รู้ skill ฝั่งตรงข้ามนะครับกด skill 2เขาก็เป็นอมตะเขาเรียกว่าสะบัดไม่โดน damage นะครับก็ stun ไปก่อน ยกหนึ่งทีเพื่อน สวย
An enemy has been defeated.
ต้องตัวนี้ว่า นี่เลยนี่เลย
An ally has been defeated.
นี่เลย
You have defeated
พอหายเลือดเต็มหลอดแล้วครับริเตอร์เข้ามา ขำหน้าให้ก่อนเถอะไม่เล่นครับ ช่วยเคนหน่อยไอ้แบทแมน ไม่
ถอย
เล่นนะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น ส่วนจะเป็นบัตเตอร์ไฟสายลิบิทานด้วยนะครับก็สายถึกด้วยนะน่าจะเล่นยื้อๆหน่อยครับเกมนี้
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เอาละศึกชิงปูโอ้ ปั๊บโอ้เว้ยตายปูด้วย แข่งจริงอะคือเรียกว่าแข่งโป๊ก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยตะกี้จะไม่ตาย
ศัตรูหายไปแล้ว
โอ้เสียดายจ้า ว่าเราไปเอา คลิปเราก่อนดีกว่าครับ
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เพื่อถามว่า เปลี่ยนจากลองคินุสเป็นโบเคนสเปียร์ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นลองคินุสก็ได้เจาะเกาะได้
ศัตรูหายไปแล้ว
cooldown เพิ่มแล้วก็ได้เลือดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับก็
วันที่ดี
เล่นง่ายขึ้นในต้นเกม
skill
คือ
แล้วกัน
ultimate
วันที่สงบ
นะ
ยังไม่พร้อม
cooldown skill 1 skill 2 ulti ก็สัมพันธ์หมดนะครับ
โจมตีป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
บัตเตอร์ไฟมีแตก โอเคถือว่าการป้อมไปก่อนนะครับตรงนี้
An enemy has been defeated.
ดูริกเตอร์ครับว่าริกเตอร์เขาจะมาดักพุ่มหรือเปล่าฮะอาจจะเดินกลับไปทางนู้นแสดงว่า warp บอกแน่นอนไม่ warp บอกก็บอก หญ้าซ้ายเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย โจมตีป้อมศัตรูเลย
ตีไม่ได้เพื่อน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
พี่ผมตีอะไรตีไม่ได้เหรอ อ๋อตีได้นี่ว่า ขอโทษที ล่างเยอะ
วันที่ดี
แต่ว่าเราไม่ได้ build damage ก็เคลียร์
คือวันที่สงบ
creep
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช้าหน่อยครับลงช่วยด้านล่าง flicker ยัด ยัดอ่ะ
ศัตรูหายไปแล้ว
ในตัวหนึ่งสารภาพเลยครับ กด flicker ไม่ติดเรียกว่ากด flicker ไม่โดน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาในจังหวะนี้แบทแมนปาเข้าไปเรียบร้อยแล้วหนึ่ง combo ว่าลงไปเล่นล่างนานเกินไปฮะก็ป้อมแตกไปครับด้านบน
รวมตัวฟลิกเกอร์ ยังไม่พร้อม
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
นี่ก็เล่น safe safe นะ
skill ultimate
เราจะได้ไปโดนริกเตอร์สวบทีเดียวตายเนี่ยครับ
ยังไม่พร้อม
ต่อมาผมจะขึ้นเป็นดิมริเชอร์เลย ต่อหนึ่งทีครับ แต่ skill เคลียร์ creep ไม่ได้เลยครับ เราไม่รู้ด้วยว่าริกเตอร์เขาดักอยู่แล้วซ้ายแบบนี้
ล้มลงไป
An ally has been defeated.
ต่อไป
An ally has been defeated.
ต่อ ไป โอเค เขาอยู่เลนกลางกับเรานะครับ แสดงว่า เพื่อนเราปลอดภัย
ถอยก่อน
ด้านล่างแบบนี้ครับ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เป็นอีรินที่ยังไม่มี damage ด้วยครับ ถ้าโดดเข้าไปก็น่าจะว่าว
Been destroyed.
เสียเลย ไม่เอาดีกว่าครับ เอาแค่เคลียร์ creep พอ ยังอยู่กับอีรินก่อนครับเผื่อโดน เข้ามา3ตัว โอเค
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่ง
น่าจะไม่แหละ
ป้อมเลนกลางของเราถูก
เร็วแซงกระต่ายนะจะบอก
มาตีมังกรนะครับ
โจมตี
เราไปโยกเราไปโยก
Slayer has been defeated.
มันเอา dark มาเพื่อน
โจมตี
มานี่มา ติด curse นะว่าติด curse เขาจะรัด Dark Slayer เอ้ยมังกรแสงยักษ์ หน่อยโหแต่แรงมากครับ เข้าไปสวยอยู่แล้วแต่ damage เรา
วิชาการต่อสู้ของข้ากระโดด
มี flicker ครับ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
จ่ายไปก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่แล้วตรงนี้ไถไปสวยครับ
ถอย
stun เข้าไป 2 damage ไม่มีครับตรงนี้เรียกว่าต้องฟาร์มกันไปก่อนต้นเกม
ถอย
An
โดนบัตเตอร์ไฟสวบ
been defeated.
สวบหมดตี้ครับ
ที่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
Has been defeated.
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
Enemy double kill. An ally has been defeated.
เป็นเกมตามอีกเช่นเคยครับ
กลับไปกันบ้านก่อน
ขันกลางดีที่สุดครับในจังหวะนี้
Dragon and Slayer have evolved.
พลังแพนด้า
โดด
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
จะโดดคนความคิดไม่ได้ครับ เคลียร์ไวไปเลย ทำเวฟเหมือนเดิมครับ กลางเลยเพื่อนกลางเลยครับกลางเลยครับ มันก็จะเคลียร์วงเคลียร์ wave แบบช้าหน่อยกว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ช้ามาก
Dragon has been defeated.
พลังแพนด้า
ไม่บวกครับคือตอนนี้เราบวกไปมันก็แพ้ damage มันยัง
An ally has been defeated.
ไม่ บึ้บบับบึ้บบับ
Enemy double kill.
ความสงบสุขไว้ได้
รีเบริเชอร์มาเราออกเป็น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ถ้ามาขาด damage แบบนี้
Your team has destroyed a tower.
ดาบแดงก็ดีครับดาบแดงก็ดี เข้าลุย
You have defeated an enemy.
กดไปก่อนเลย
สุดยอด
เพื่อโดนแช่น้ำแข็งแล้วมันแรงนะครับมาดาบแดงเลยผมคิดว่าตอนนี้เราขาด damage เว้ยในทีมนะ
Let the ball begin.
เจ็บอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวรอให้อีลินเนี่ยอีลินกับอีลินผมคิดว่าอีลินเนี่ยต้องแรงกว่านี้นะครับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Don't go away.
ลิกเตอร์อยู่ล่างถ้าเป็นปกติ
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
ลิกเตอร์จะเดินแม่น้ำอ่ะ คัดครับ
พลังแพนด้า
ใช้ ต้องใช้ flicker ออกมาครับ
Ultimate.
ขอโทษ
Shut down.
เริ่มละ
ถอย
เริ่มแรงครับอีลิน target เดียวแรงอยู่แล้วครับอีลิน แล้วเป็นสายเวทด้วยในยุคปัจจุบันสายเวทนี่แรงมาก ต้องจุ่ม flicker ไปครับ
ถอย
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ไถสวย
An enemy has been defeated.
เก็บ kill ไปได้สวยครับตรงนี้ combo คำจ่อย รู้สึกว่าจะกันไม่ได้ด้วยครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูก โจมตี
Tower has been destroyed.
กันไม่ได้ปล่อยครับ เดินไปข้างล่างทำไมตอนแรก คัดลิกเตอร์แล้วมาเจอบัตเตอร์ไฟนี้
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
เราก็อยู่กันสองคนพวกนายกันไม่ได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมวะ
คือวันที่สงบสุข
ข้างล่างก็สอง เริ่มมีหาแพ้กันบ้างครับณจุดนี้ เกมเล่นไม่ดีคนเริ่มหาแพ้ครับคนเริ่มแบบว่า ถีกันไปถีกันมานะครับ นี่ตามปกติเลยส่วนมากนะล้วงไม่ได้ก็โดนป่าล้วงไม่ได้ offlane ก็โดนครับ
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
เกม RoV บ่นไปเรื่อยแหละไม่ต้องไปฟังมันหรอกรำคาญก็ ปิดแชทไป
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
หาจังหวะเล่นไม่ค่อยได้เลยครับ
Enemy ultimate.
โอ้ย แม่งไม่สุดเลยว่ะ จริงเมื่อกี้อันติเข้าไปก็ได้อะ แต่หาจังหวะที่มันสวยกว่านี้นิดนึง
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
เคลียร์ร่างก่อนดีกว่าครับ ต้องแยกสักคนไปเคลียร์ก่อน เจ้าหมาม่วงตัวเล็กยังไม่มาด้วย มาแล้ว
Your tower has been destroyed.
นี่ไปครับตัวนี้
วันที่ดี
จะปิดเขาจะปิด
คือวันที่สงบสุข
วิ่งชิดกำแพงเลยครับ
Your tower has been destroyed.
เรียก ว่าแรงนะสะบัดทีเดียว
An ally has been defeated.
เฮ้ยเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้โห เพื่อนไม่ดึงเลยอ่ะ เพื่อนใส่สุดเลยอ่ะจังหวะนี้
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
ใส่แวนครับ
ป้อมในของเรา
แวน
ถูกโจมตี
ปุ๊บ ดิพิเชอร์มา
An enemy has been defeated.
โอ้ยมันสตาร์ตองสตันอะไรนักหนาวะครับเนี่ย
Has been destroyed.
ยังได้อยู่ครับตรงนี้แต่เสียบ้านแหลกไปด้านล่าง
Your tower has been destroyed.
อยากเล่นเหมือนกันนะจังหวะเมื่อกี้ แต่เอาชัวร์เอาชัวร์ยังไม่เอา
ล้มลงไปซะ
Shut down.
มันจังหวะมันมาพอดีเลยมันยิงกันสองแบบนี้ ยิงกันติดแบบนี้พี่ขอโดดยาบราจอม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เคลียร์ไป โอเค
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ดาบแดงเสร็จแล้วก็ผมคิดว่าเมื่อกี้โดนบัตเตอร์ไฟแรงใช่ไหมเป็น Shield of the Lost ครับ ขึ้น Shield of the Lost มา ถ้า Deepwitcher ขึ้นก่อนจะเน้นแบบว่าเข้าไปแล้วก็กด Deepwitcher เลยครับแบบว่ากลางวงอะกลาง ulti กลางวงล้อม บัตเตอร์ไฟ2นะเว้ย มันเสีย2ด้วยใส่ได้นะเว้ย ทีเพื่อนไม่เล่น <laughs> จังหวะเขาหลุดเพื่อนไม่เล่น จังหวะอยู่5เพื่อนเล่น
Your team has destroyed a tower.
วันที่ คือวันที่สงบสุข
ถ้าไม่เล่นตรงนี้เราก็จะไปแล้วครับ
Flicker
ซ้าย
ยังไม่พร้อม
2ลิกเตอร์เข้าแวนเข้าพุ่มซ้ายครับ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อีลินเช็คนี่แรงครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
ไปเทนเช็ค
รวมตัว
เอาตัวใกล้ๆสุดก่อน
ลอยไปเลย
นึกว่า จะโดนสวบแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องคัดตัว damage ก่อนครับ
An ally has been defeated.
โอ้ยจะตายเลยติดขี กับดาบแดงที่เราบิ้วมา
ชอบใจใช่ไหมล่ะ
จังหวะเข้าแบบนี้ฟิกเกอร์
โหดเกิน
แล้วเป็น15 นาทีพอดีเลยครับตรงนี้ มีจังหวะคัดจังหวะนู่นนี่นั่นในไฟก็ลองหากันให้ดูครับเอ้ยลอง
โจมตี Dark Slayer
ไม่เฮ้ยซี่ จะไปแหลมทำไมวะ โอ้ได้ก็ปล่อยมันตายไปได้ก็แบบแดดแดดแล้วก็ออกมาเลย สวยอยู่ครับตรงนี้ แต่ผมตาย โอเคได้ชื่อ of the Lost มาแล้วครับเพื่อนบอกว่าได้ได้ถ้านายรีบไปตีนะไหว ถ้านายรีบไปตีก๊อตเอาไหว แต่นายไม่ได้ตีเกิดแล้วนะลุยเกิดมาที่ชิบหายเลยนะเป็น4-4ครับตรงนี้
Punish ยังไม่พร้อม ถอย
อิกดราซิลให้พลังแก่เรา
อ้าวแล้วสวยครับตรงนี้เอ้า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จังหวะหลุดบัตเตอร์ไฟจะมาหาสแต็ก3ครับ
รวมตัว
เอาเลยอยู่ดีเสียแบบนี้ <laughs> เอา
คำพูดไม่อาจรักษา
ได้ก๊อตเลยครับในจังหวะนี้ ตีนี่เพื่อน
รวมตัว
เราแบบสายแท้งๆหน่อยเราสามารถโซนได้นิดนึงครับ นิดนึงก็จะขอหน่อยละกันสีพิกเกอร์ไปครับ มาถอย
ถอย
กลับไปเอานี่กลับไป เอาเก่าไปนี่
Dark Slayer ให้ทีโจมตี Dark Slayer
มันหายพิฆาต
กำลังไป บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
โอเค
การต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
นี่ฮาเลยนะลิกเตอร์เข้ามาปั๊บ มีพิมพ์แน่นอนนะในจังหวะนี้กูนี่แหละจะเป็นคนพิมพ์มั่ง มาตอนนี้แยกเลนครับแยกเลนเหมือนเดิม3 wave เข้า3 ทางจะง่ายที่สุดครับ
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
เคนบนเพื่อนกลางเราล่างครับ
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที
แล้ว มีดิพิเชอร์ครับ มีดิพิเชอร์ครับเรากดไว้เลย ไม่เจ็บเลยสักนิด
Enemy.
ตอนแรกโดนบัตเตอร์ไฟ skill เดียวก็เจ็บนะครับต้องมีดิพิเชอร์ช่วยไว้
วันที่ดี
ถอยแล้วนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนไปแยกทำเลยสักนิดนึง
คือวันที่สงบ ล้มลงไปซะ
skill ultimate ยังไม่
สุดท้ายผมตัดสินใจขึ้นมาเป็นไอ้นี่นะ ทอยนะครับแต่ก็เกาะฝั่งข้ามก็เยอะค่อนข้างเยอะแล้วแต่จริงๆสามารถเปลี่ยนจากลองกินรถเป็น บุญมาศาสตร์ได้แล้วนะครับถ้ามีเงินนะ
Destroyed a tower.
อันนี้ไม่มีเงินครับ
Your team has destroyed a tower.
ยังไม่พร้อม
บิวทอยบิวของเต็มบิว6ชิ้นไว้ก่อนครับ เข้ามาตอนนี้หนึ่งครับ เพื่อนยก หายเนี่ย เอ้า หายแล้วตันได้หน่อย หมายถึงคีว่าตันป้อมให้หน่อย ตายครับ ตีป้อม โดดออกมาก่อน บัตเตอร์ไฟมันจะเข้ามาสวมเลยนะเมื่อกี้
Destroyed a tower.
เดี๋ยวได้บินบัตเตอร์ไฟแอร์ไลน์
Skill ultimate
วันที่ดี
ยังไม่พร้อมแตก
บัตเตอร์ไฟ
คือวันที่สงบสุข
หมดแล้ว super creep จะ ถูกปล่อยมายัง
Your team has
เหลือ 2ตัวแบบ
เลนกลาง
destroyed a tower.
นี้ครับ สบายสบาย เราหาจังหวะเข้าแวนอย่างเดียวครับตรงนี้1 2 ไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated. Ultimate. You
เลือดมันน้อยเกินนะครับ
Ultimate.
<laughs> ตายกลางอากาศ
Victory.
โอเคเกมนี้ถือว่าได้มันนะครับก็โหทุลักทุเลตั้งแต่ต้นเกมเรียกได้ว่าฝั่งเขานี่เอาจัดเลยนะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับเฮ้ยกูที่4ได้ไงเนี่ยกูได้ขนาดนี้ เรามาดู damage กันหน่อยดีกว่าครับ14โอเคนี่14ครับเอาไว้ล้วงอย่างเดียวนะครับสายนี้ เน้นล้วงนะครับแต่ก็ยืนใน fight ได้นิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยที่มันมีเสียงคำรามจากฟ้าร้องนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ